เกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะสาวนิตพลาญชัยบ่ได้ตั้งกล้องเว้าคือเก่าค่ะพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้นี่สิเป็นคลิปถือกล้องเว้า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนขันวิ่นหัวก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะคะสำหรับคลิปนี้ด่วนอีหลีค่ะพี่น้องตอนนี้นี่ได้ออกมานี่ล่ะสิเอาเขาขึ้นเล่าค่ะพี่น้องนะคะของพ่อใหญ่คำผานหลายอีหลีนะคะก็เลยชุนเราฮุกจักน้อยบ่ได้เอาขาตั้งกล่องมาค่ะพี่น้องเสือว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็น่าสิวินหัวก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะคะสำหรับคลิปนี้กสิมาเว้าถึงเรื่องเล่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเรียกได้ว่าคนดูเกือบสี่แสนคนค่ะพี่น้องสุดฮอตสุดปังอีหลีนะคะเด้งดึงเวอร์ชั่นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับผลงานเพลงอันที่ว่ากำลังฮิตในตอนนี้นะคะพี่น้องอะเด้งดึงเด้งดึงนั่นนะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดีเล่นดีดีเพลงดีเอาไปร้องดีพร้อมนะคะแล้วหลังจากที่ทางด้านพ่อเอกเพิ่นได้มีการถ่ายเอาอุ๋งอิ๋งลงค่ะพี่น้องถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งลงน้องก็ได้มีการร้องเพลงเด้งดึงเด้งดึงนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนนี่ก็พากันเข้าไปเบิ่งตอนนี้ว่ากันว่าคนดูใกล้จะสี่แสนคนแล้วนี่ล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นพากันว่าคนสีดังเฮ็ดจังได้กระดังลงคลิปอิหยังคนกะเบิ่งเบิดพี่น้องทางด้านพอกันใช้เคยบอกอยู่นะคะว่าแม่นไปถ่ายเอาขี้ไก่เดือนอยู่เฮียนอุ๋งอิงอยู่บ้านอุ๋งอิงคนกะมาเบิ่งพันนะพี่น้องนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนสีดังเฮ็ดจังได้กระดังเบิดทุกอย่างที่เป็นของอุ๋งอิงจะดังหมดนะคะเห็นบ่คะพี่น้องหมาบักโดจังสี่นะคะหรือว่าคนรอบข้างของอุ๋งอิงกะพลอยดังไปนำนะคะเอาล่ะนะคะพี่น้องเป็นจังใดนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนอาจสิบ่ทันได้ไปเห็นคลิปนะคะเดี๋ยวสิขึ้นคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่าอุ๋งอิงนี่น้องได้ร้องเพลงอีหยังจังใดไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง
สไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างดึงดึงอะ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 ดึงดึง
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจังใดเรียกได้ว่าสุดปังจริงๆคนดูเกือบจะสี่แสนคนแล้วนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้เอิ้นว่าตาฮักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิงเฮ็ดอีหยังก็เป็นตาฮักไปเบิดซะพ่อล่ะพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับถึงได้พากันฮักพากันหอมอุ๋งอิงหลายวันเถาะนะคะแล้วสำหรับในมื้อนี้นะคะว่ากันว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องมื้อนี้กะบ่แน่ใจคือกันนะคะว่าสิได้เดินทางไปเบิงบอนะคะเพราะว่ากะอยู่จังหวัดที่แอดมินกำลังอยู่ในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเขาก่อนเบิ่งเขาพยาคำหานสมกับที่เล่าว่าหลายอีหลีเด้อค่ะพี่น้องหลายอีหลีบ่แม่นเว้าเล่นๆหลายอีหลี นี่แหละค่ะพี่น้องก็มารอเบิ่งกันนะคะจักหน่อยเราก็ว่าเราสิเอาเขาไปขายตัวเนาะพี่น้องเนาะก็อ่ารอติดตามได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับพยาคำพันธ์มื้อนี้ก็แอดมินก็ได้สิมาก่อเข่าซอยแล้วก็เอาเขาขึ้นเราซอยเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็มารอเบิ่งกันนะคะมื้อนี้นี่ช่องมังกรอีสานว่ากันว่าลงได้แล้วสามคลิปค่ะพี่น้องอาจจะเป็นคลิปที่ว่าก่อเขาบ่คลิปที่สี่ก็มารอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็อ่าส่งกำลังใจพยาคำพานแล้วก็ส่งกำลังใจให้แอดมินให้สาวดิพลันชัยน้ำพี่น้องมื้อนี้นี่สิแล้วบ่ก่อเขาพี่น้องบ่แม่นน้อยๆวันเถาะนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับคิดว่า หลายคักขนาดนี้สิได้จักสอบเอานะคะสิบ่ พุ่นฮอดยามมื้อแลงซะบ่คันเมื่อยสิได้ไปเบิ่งอยู่บ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็รอเบิ่งอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะนะคะขณะนี้ก็ประมาณบ่ายสองค่ะพี่น้องคันเฮ็ดแล้วอีหลีก็จะสิประมาณ น่าสิ รอรอสี่โมงแลงบ่อันนี้ก็บ่แน่ใจนะคะแล้วโอ้ยเมื่อยอยู่เด้อค่ะพี่น้องก่อเข้าบ่แม่นว่าบ่เมื่อยนะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคนที่ บ่ทันได้ไปเบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคลิปพี่น้องได้มีการร้องเพลง เด้งดึงเด้งดึง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็ห้ามพลาดพักจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้องนั่งพักก่อนนะคะตอนนี้ก็กำลังถ่าพยาคำผานเล่าออกมาอยู่ค่ะพี่น้องตอนนี้สาวนิพลานชัยกับอยู่ผู้เดียวนะคะอยู่ที่วัดอ่าอยู่พระธาตุพุทธวงศ์นี่นะคะพี่น้องวัดที่ก่อนหน้านี้ที่ว่าได้มีการจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงนี่แหละนะคะนี่อ่าสำหรับวัดพระธาตุของเฮาสวยงามมากๆค่ะพี่น้องเบิงพูนนะคะเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็คือสีพากันได้มีการร่วมทำบุญเข้ามานะคะนี่แหละค่ะพี่น้องตอนนี้แอดมินกะ อยู่ผู้เดียวนะคะ อยู่ผู้เดียวก็เลยว่าสิเฮ็ดอีหยังนอก็เลยเดะอะคิดฮอดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะก็เลยโอสวา หาข่าวอุ๋งอิ๋งมาบอกให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังก่อนนะแต่ว่าบ่รู้ว่าคลิปนี้นี่สิได้ลงยามใดเป็นหยังคือว่าจังซั่นค่ะพี่น้องเพราะว่านี่ล่ะ ขณะนี้เวลาบ่ายสองอัดคลิปไปซัวสิกอเขาแล้วพี่น้องซัวสิกอเขาแล้วนี่ก็ประมาณสี่โมงแลงสี่โมงแลงแล้วนี่แอดมินก็ต้องได้ไปแบบ ไปลงคลิปอยู่ เฮียนพญาคำผานเนี่ยค่ะพี่น้องเพราะว่าต้องใส่ Wi-Fi ในการอัปโหลดคลิป เพราะว่าอยู่ตรงนี้นี่บ่มี Wi-Fi วันเถาะซัวสิได้ลงพุ่นละก็สินา ประมาณห้าโมงแลง <laughs> หลายคนอาจสิว่า อ่าเป็นหยังคือบอกว่า บ่ายสองแล้วคือเห็นคลิปลงห้าโมงแลงอันนี้ก็คือนี่แหละก็คือจังหวะนั่นล่ะพี่น้อง อ่าก่อเขานะคะแล้วก็สิเอาเขาขึ้นเล่าเนาะพี่น้องเนาะก็ อ่ามารอเบิ่งกันพยาคำพานแล้วคือว่าแล้วสิออกมาแล้วแต่เป็นหยังคือบ่เห็นออกมาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย คันคนขี่รถไกลไปไกลมากก็สิว่าสาวนิดเป็นหยังคือเว้าอยู่ผู้เดียวบ่มอแม่แม่เนาะพี่น้องเนาะนะคะกะนี่แหละคิดฮอดคิดถึงนะคะคิดฮอดคิดถึงน้องอุ๋งอิ๋งอยู่นั่นล่ะคันมื้อนี้นี่ จังใดก็จังว่ากันอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะก็บ่แน่ใจคือกันนะคะคันคนเมื่อยมากนี่พี่น้อง <laughs> อิหยังก็บ่อยู่นะคะอาจสิแบบกลับไปบ้านนี้อาบน้ำแล้วก็อาจจะเผลอหลับเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้สาวนิตพลาญชัยนำเนาะพี่น้องเนาะเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนเบิงใกล้สิสี่แสนคนแล้วเชื่อว่าภายในมื้อนี้คนเบิงสี่แสนอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องการที่ว่าสิมีคนเบิงหลายคักขนาดนี้นี่ต้องเป็นคนดังเติบหนึ่งเลยค่ะพี่น้อง แสนคนนี่ก็ถือว่าหลายแล้วอันนี้ เกือบสี่แสนคนโอ้บ่ธรรมดาอีหลีเอิ้นว่าอุ๋งอิ๋งเฮ็ดอีหยังก็เป็นกระแสเบิดค่ะพี่น้องเห็นบ่คะก่อนหน้านี้ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ซื่อๆคนก็เข้ามาเบิงเป็นหลายแสนคนนะคะโอ้ก็สุดฮอตสุดปังอีหลีแล้วไม่ใช่เพียงแค่อุ๋งอิ๋งดังนะคะพี่น้องคนรอบข้างน้องกับพลอยดังไปนำเห็นบ่คะพี่น้อง แม่หน่อยจังสิได้มีการถ่ายคลิป อ่าถ่ายคลิปอีหยังล่ะถ่ายคลิปเล่นๆตามอยู่บ้านนะคะอยู่บ้านน้องคู่เล่นๆนะคะถ่ายลงเล่นๆแต่ว่าคนเบิ่งเกือบแสนคนค่ะพี่น้องโอ้คนเบิ่งเกือบแสนนี่บ่ธรรมดาเด้นะคะ อ่าผู้ใดอีกเนี่ยนะคะพี่น้องพี่หมอนอิงจังสีนะคะหรือว่าคนอื่นๆคนรอบข้าง ผู้ใดก็ตามค่ะพี่น้องที่ว่า ได้อยู่ใกล้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะนี่ล่ะหลายคนก็สีพลอยดังไปกับน้องนำไม่ใช่เพียงแค่คนเด้อค่ะพี่น้องสัตว์ก็เหมือนกันนะคะเรียกได้ว่าก็มีกระแสดังคือกันวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องก็เริ่มปวดมือแล้วล่ะนะคะก็ใกล้สิได้แปดนาทีแล้วนะคะพี่น้องนี่เอา เบิง ภาพบรรยากาศ นะคะโอ้ยเขาคือหลายแท้เนาะ <laughs> เขาหลายดีค่ะพี่น้อง นี่ มือนี้สิแล้วบ่ <laughs> ก็ส่งกำลังใจให้สาวดีพลันชัยส่งกำลังใจให้ทีมงานพญากำพานนำจักน้อยแล้วก็สิคงสิมาหอดแล้วก็คือสิเอากระสอบออกมาค่ะพี่น้องเอากะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบไปส่ำนี้สะก่อนเนาะค่ะก็ว่าสวัสดีค่ะ